ครัวคุณย่าอาหารเหนือ สวัสดีเจ้า วันนี้คุณย่าจะทำปลาทูเค็มทอดทรงเครื่องเจ้า นี่เครื่องมัน มีบ่นักเจ้า หอมใหญ่ ต้นหอม พริก มะเขือส้ม แล้วก็กระเทียม กระเทียมนี่ใส่นักๆ เฮาไปลงมือทำกั๋นเลยเจ้า ก่อนอื่นนี่เฮาจะหั่นเครื่อง เครื่องตี้เฮาจะผัดไว้ก่อนเนาะ หั่นพริกก่อนเจ้า เมนูง่ายๆ นะ เมนูเนี่ย แต่ว่าเป๋นเมนูเปลืองข้าว <laughs> กิ๋นข้าวลำๆ เน่อ จะบอกหื้อ กิ๋นปลาทูนี่นะ ปลาทูเค็มนี่นะ หั่นแฉลบบ่ดายบ่ดายเนี่ยเจ้า ย่าหั่นพริกเรียบร้อยแล้วเจ้า ใส่จานเตรียมไว้ก่อน มะเขือส้ม มะเขือส้มนี่มัน อันนี้เป๋นไส้ รองลงมาจากไส้เล็กจิ๋วอะ ขึ้นไปแหมหน้อยนึ่ง มันจะมีความส้มนักกว่าแก่นใหญ่ ถ้าแก่นใหญ่นี่มันจะหวานๆ แต่อันนี้เฮาจะเอามาตัดเก็มก็เลยส้มๆ เอี้ย ดีละ เสร็จแล้ว หั่นต้นหอมเจ้า หั่นของเตรียมไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปผัดตังนอก เอาไปทอดตังครัวนอกบ้านเจ้า กลิ่นมันแฮง <laughs> กลิ่นมันแฮง กำเดียวบ้านจะแตกเหียก่อนเนาะ กลิ่น หอมหัวใหญ่ ใส่แล้วมัน ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปตวยมันหวาน มันลำเจ้า ปอกแล้วเอาไปล้างก่อน ไปล้างก่อนเจ้า ล้างมาเรียบร้อยละ ตัดจุกก๋างนี่มันออก อันมันจะติดกั๋น อันนี้บ่ติดละ ชอบนักก็ใส่นัก ชอบน้อยก็ใส่น้อยเจ้า อยากจะใส่หมดเนี่ย มันลำน่ะ ผัดขึ้นมาแล้วมันจะลำลำ แล้วเฮาจะตี๋กระเทียมเจ้า ตี๋หื้อมันเยียะแบนๆ แปบๆ ดีเลยเจ้า เดี๋ยวจะเอาไปเจียว ใส่นักๆ หอมดี นี่ นักอย่างอี้เลยเจ้า กระเทียมเรียบร้อยละ เดี๋ยวเฮาจะไปลงมือกั๋นเลยเจ้า คุณย่าลืมบอกว่าปลาทูนี่คุณย่าล้างเรียบร้อย ควักไส้ออกเรียบร้อยแล้วเจ้า ปลาทูเค็มบั้งเหียน้อยก่อน ไปทอดกั๋นเลยเจ้า มาแล้ว ครัวนอกบ้าน ครัวโล่งๆ คุณย่าตั้งกระทะเปิดไฟแล้วเจ้า ใส่น้ำมัน ปลาทูสองตั๋วน้อยๆ ตะอี้ก็ปอแล้วเจ้า น้ำมัน เดี๋ยวรอน้ำมันฮ้อนแป๊บนึ่ง น้ำมันน่าจะฮ้อนแล้วเจ้า ว้าย ระวังน้ำมันแตก <laughs> ปิดฝาไว้ก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย มันแตกอยู่นะเนี่ย แต่กลิ่นเนี่ยโห กลิ่นสะใจ๋ขนาด <laughs> หอมไปสามบ้านแปดบ้าน ปิดไว้ก่อนเจ้า มันแตก ขนาดซับน้ำมันแล้วนะเนี่ย เราจะกลับด้านก่อนเจ้า คิดว่าจะแตกใส่ก่อ <laughs> โอ้ สวยงามอยู่เน่อ ตั๋วนี้ต้องแตก ปิดไว้ก่อนเจ้า โอ้ สุกแล้วเจ้า คุณย่าจะปิดไฟก่อน คุณย่าตักขึ้นเรียบร้อยแล้วเจ้า น่ากิ๋นอยู่เน่อ เดี๋ยวไปผัดเครื่องมันเลยเจ้า เดี๋ยวเอาปลาทูออกแล้วก็เอาน้ำมันเก่าเจ้า เหลือไว้หน้อยนึ่ง เจียวกระเทียมเลย ถ่ายนอกนี่ภาพจะหันไก๋ไปหน้อยเนาะ เจียวกระเทียมหื้อหอมเลยเจ้า ลดไฟลง ลดไฟลงหื้อเหลือไฟอ่อน ต๋อนใส่นี่ไฟแฮงได้อยู่เจ้า แต่พอใส่ได้แป๊บนึ่งนี่ลดไฟลง ทีนี้ก็ใส่ทุกอย่างลงไปผัดเลย เครื่องผัดจะนัก จะนักกว่าปลาทู เพราะว่าชอบกิ๋นเครื่องมันนักๆ อะ ปรุงรส ปรุงรสก็ใส่แค่ผงปรุงรส น้ำต๋าล ต้องใส่น้ำต๋าลพ่องเจ้า เพราะว่ามันจะเก็ม ผงชูรสนิดนึง แค่นี้เลย ใส่สามอย่างนี้เลยเจ้า เพราะว่าเรื่องเก็มนี่ มันเก็มอยู่ละ ปลาทูเค็ม <laughs> เดี๋ยวมันจะเก็มเกินเจ้า ผัดหื้อสุกเจ้า บดๆ มะเขือส้มหน่อยนึ่ง หื้อรสชาติของมะเขือส้มมันออกมา แค่นี้ก็ได้แล้วเจ้า ปิดไฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า น่ากิ๋น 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 น่ากิ๋นเจ้า โอ้ย หันแล้วหิวข้าวเลยอะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเจ้า น่ากิ๋น น่ากิ๋น ขอจิ้มหน่อยเต๊อะเนาะ อันนี้ยังบ่เถิงเวลาเข้าเต๊อะนะ แต่มันอยากลองจิ้มอะ ต้องใจ๊มือ กิ๋นข้าวนึ่งต้องใจ๊มือ โอ้ย ฮ้อน ต้องกิ๋นกับเครื่องมันตวย อร่อย <laughs> ลำเจ้า เฮ้อ กิ๋นหยังก็ลำหมดเลยเนาะ ต้องเป่าก่อน ฮ้อน ฮ้อน ก่ำลังขึ้นจากเต๋า แบบนี้นี่ ข้าวหมดหม้อแน่ เสียงหมาเจ้า โอ้ย หมานัก <laughs> บ้านเฮาก็มี ลองไปทำต๋ามผ่อเน่อเจ้า คุณผู้ชม บ่ดีลืมนะเจ้า ฝากติดต๋ามครัวคุณย่าอาหารเหนือตวยเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า ขอบคุณเจ้า